เล็กน้อยสะสมมาเรื่อยๆอ่ะ36เหรียญ40เหรียญ59เหรียญแล้วก็โดดมา80 82เหรียญแล้วก็มา109เหรียญเนี่ยแล้วก็ได้เงินมาอันนี้คือส่วนที่ผมเปิดหลังบ้านให้ดูเลยนะผมเชื่อว่าไม่มีใครมาเปิดให้ดูขนาดนี้นะ สวัสดีครับโอ้ย <laughs> วันนี้ก็กลับมาพบกับ RiD Finity เช่นเคยครับถูโดนจมูก วันนี้ก็ หลังจากที่หายกันไปนานก็ไม่ได้ลงคลิปมาเกือบ 2-3 เดือนแล้วนะก็วันนี้ก็จะมีอะไรอะข้อมูลดีๆอะที่อยากจะให้เพื่อนๆได้ลอง ไงล่ะเรียนรู้กันต้องบอกว่าใช้คำว่าเรียนรู้กันดีกว่าหลายคนถามนะว่าทำ YouTube ได้เงินเยอะไหม ทำ YouTube มีรายได้เท่าไหร่ ล้านซับล้านวิวเป็นเงินเท่าไหร่นะ วันนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจให้ดู ว่าการทำ YouTube เนี่ยเงินมันได้ขนาดไหน สำหรับผมตอนนี้ก็มันก็เกือบ 20,000 ซับแล้วก็ขอบคุณนะเพื่อนๆทุกคนที่ ให้การสนับสนุนกับช่อง RiD Finity ที่ป่านนี้ก็ซับก็มาถึงจะ 20,000 แล้วก็อีกแค่100กว่าซับอีกแค่100กว่าท่านก็จะครบ 20,000 ซับแล้วก็ขอขอบคุณตรงนี้ด้วยก็เลย จะมาทำวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันครับว่า หนึ่ง มันไงจะพูดยังไงดี วิดีโอของผมมันไม่ได้มียอดวิวเยอะอะไรนะแต่ มันก็มี การสร้างรายได้ขึ้นมาก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ดูว่า ตั้งแต่0 ซับจนถึงเกือบ 20,000 ซับเนี่ยตีว่า 20,000 แล้วกันกลมๆเลย เป็นเงินเท่าไหร่ก็ผมก็พูดตรงๆตอนนี้เลยเดี๋ยวผมจะ ตัดวิดีโอตัดต่อให้ในส่วนของข้อมูลให้มันขึ้นมาให้ดูนะก็คือ ผมทำมาใช้เวลาเกือบ 3-4 ปีนะในระยะเวลา 3-4 ปีเนี่ยจาก0 ซับถึง 20,000 ซับเนี่ย ผมเพิ่งได้เงินจาก AdSense น่ะก็คือช่องทางรับเงินของทาง YouTube อ่ะ Google AdSense นะ2 ครั้งครั้งละ100เหรียญ ก็คือ ตอนนั้นที่ผมทำอ่ะมันยังไม่มีกฎ1,000 ซับ 2,000 ชั่วโมงหรือ 4,000 ชั่วโมงอะไรยังไม่มีกฎนี้ คือตอนนั้นผมทำมาแล้วมันมาเข้าในช่วงที่ การเปลี่ยนแปลงของกฎอ่ะ 1,000 ซับอ่ะอันนี้ผมผ่านมาแล้วแต่ไอ้จำนวนชั่วโมงอ่ะของผมยังไม่ผ่าน ซึ่งตอนนั้นนะ ยอดเงินของผมอยู่ประมาณสัก80เหรียญโอ้โหมันใกล้จะถึงแล้วแล้วมาเจอช่วงชั่วโมงการรับชมอ่ะไม่ถึงอ่ะโอ้โหมันใกล้แล้วอ่ะตอนนั้นก็เลยยังไม่ได้เงินรอบแรกพอผ่าน พอผ่านเกณฑ์พอผ่านกลับเข้ามาในเกณฑ์ สร้างรายได้ได้แล้วเนี่ยก็มียอดเงินค่อยๆเข้ามา เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าสถิติตั้งแต่ที่ผมเริ่มเก็บมาเป็นยังไง มันจะค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเป็นขั้นบันไดนะในความคิดของผมนะส่วนการดูชั่วโมงการยอดวิวอ่ะมันก็อยู่ในเกณฑ์นี้ตลอดอ่ะ ไม่ได้เยอะมากอ่ะแต่มันมี ลำดับขั้นของเงินของมันอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะเพราะว่าผมนานๆได้ลงวิดีโอทีพยายามจะลงทุกวันทุกวันแต่มัน ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นน่ะก็เลยพักนี้ก็เลยหายไป เนื่องด้วยงานอะไรหลายๆอย่างด้วยก็เลยมากลับมาในวิดีโอนี้ก็อยากจะแชร์ให้ดูก็คือเดี๋ยวตัดตรงนั้นให้ดูนะก็คือขอเล่าตรงนี้ก่อน ตั้งแต่ตรงนั้นน่ะมาถึงตรงนี้ผมที่บอกไปก็คือได้สองครั้งอันนี้คือครั้งล่าสุดที่ผมเพิ่งได้ก็คือ100เหรียญครั้งที่2ก็คือที่อธิบายใน100เหรียญแรกไปอ่ะ ตั้งแต่นั้นมาจนถึงตรงเนี้ยใช้เวลา100เหรียญแรกนะผมใช้เวลา2ปีกับ3ปี แล้วปีเนี้ยเข้าปีที่4หรือปีที่3หรือปีที่4เนี่ย ช่วงปีและปีนี้ปีเดียวเนี่ยผมได้100เหรียญ แต่ ช่วงเนี้ย จะบอกว่าเงินมันโดดขึ้นมา ค่อนข้างเยอะจากเมื่อก่อนนะเยอะจากเมื่อก่อน ก็เหมือนมันเป็นขั้นของมันอ่ะนี่เดี๋ยวตัดตรงนั้นให้ดูนะก็ไปดูในส่วนของ ยอดที่ผมสะสมไว้ตอนแต่ตอนแรกกันแล้วไปดูในส่วนกันครับผม
ครับผมอันนี้ก็เป็นหน้าจอที่ผมแคปถ่ายวิดีโอเป็นหน้าโน้ตที่ผมโน้ตไว้นะครับตั้งแต่วันที่เดี๋ยวผมย้อนไปนะ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี62นะ ย้อนไปผมเริ่มจับตั้งแต่พฤศจิกายน62อ่ะ อันนี้ผมจะแบ่งเป็นอย่างนี้นะว่าหน้าเว็บที่ในเว็บไซต์ของ Google AdSense อ่ะมันโชว์ว่าเรามียอดเงินสรุปในเดือนนั้นเท่าไหร่นะ แล้วมันก็จะมาตัดยอดจริงๆที่เข้ามาในจริง ที่เข้ามาเป็นเงินยังไงนะก็คือเป็นยอดที่เข้าจริงอ่ะ ก็คือยอดที่มันโชว์หน้าเว็บอ่ะมันยังไม่ได้หักส่วนของทางYouTube คือ YouTube มันจะแบ่งเราอ่ะถ้าที่ผมดูนะมันจะอยู่ที่70 30 70อ่ะเป็นทาง YouTube ได้30เป็นทางเราได้70หรือบางทีเป็น60 40 YouTube ได้40เราได้60ประมาณเนี้ยซึ่งแต่ละเดือนอ่ะผมดูแล้วมัน ไม่เท่ากันอ่ะซึ่งผมก็ไม่รู้วิธีการคิดอันนี้คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวในการที่ผม จัดเก็บข้อมูลมานะก็คือเริ่มตั้งแต่พฤศจิกายน62นะคือหน้าเว็บสรุปมาที่ 12.17 เหรียญแต่ยอดที่เข้าจริงอ่ะคือ 9.36 เหรียญนะอันนี้คือเดือนพฤศจิกายน แล้วก็มาธันวา62นะ เข้ามาที่ สรุปที่หน้าเว็บนะอยู่ที่ 9.88 เข้าจริงก็คือ 7.63 นะ แล้วก็มามกรา63นี่เริ่มเข้าปีใหม่นะ เพื่อนๆจะลองสังเกตดูนะว่ายอดเงินมันจะแต่ค่อยๆพัฒนาขึ้นมานะ ต้องขอบอกก่อน ผมลืมบอกไปก็คือที่ผมเริ่มเก็บตั้งแต่พฤศจิกายน 62 เนี่ย ก็คือผมเริ่มสร้างรายได้ได้ หลังจากผ่านกฎที่ผมบอกไปว่า ผมเพิ่งผ่านมาเมื่อตอนนั้นน่ะ ก็คือช่วงแรกผมมันไม่มีกฎอ่ะ ผมก็ยังได้รายได้อยู่ พอมันมีกฎเข้ามาปุ๊บ มันทำให้ผมสร้างรายได้ไม่ได้ไง ก็ต้องรอให้ผ่านกฎก่อน พอผ่านกฎปุ๊บผมก็เลย มาทำการ บันทึกเก็บข้อมูลดู เพื่อมาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าสถิติที่ผมเก็บมาปีกว่าเนี่ยสถิติเป็นยังไง คนที่ดูกันจะได้มีแรงบันดาลใจในการทำนะ โอเค เมื่อกี้ถึงมกราแล้วนะ ก็คือเข้ามา 7.50 นะ เข้าจริงคือ 5.96 นะ และกุมภานี่เข้ามา 8.81 เข้าจริงคือ 6.88 นะ ส่วนมีนานี่เข้า 7.65 เข้าจริงคือ 5.88 แล้วมาเมษานี่เข้า 5.83 เข้าจริงคือ 4.56 อันนี้เป็นช่วงโควิดนะ ช่วงเนี้ย มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ย ช่วงโควิดที่มัน แรงๆอ่ะ จะเห็นได้ว่าช่วงเนี้ยเงินมันจะ drop ลงมา อันนี้แต่ที่อื่นนะเงินมันขึ้นเพราะว่าทุกคนอยู่บ้านอ่ะ แต่ในส่วนของผมเป็นสายความรู้ที่เป็นนักเรียนอ่ะ แต่นักเรียนไม่ได้ไปโรงเรียนเนี่ย อันนี้มันก็เลยทำให้ยอดเงินตรงเนี้ยมัน drop ลงมาในความคิดของผมนะ แล้วมาเป็นพฤษภาเนี่ย เริ่มมีการแบบเหมือนจะมีการเปิดเรียนขึ้นมาแล้ว ก็คือโชว์เว็บหน้าเว็บโชว์คือ 7.20 นะ แล้วก็มาเข้าจริง 5.59 แล้วก็มามิถุนาเนี่ย คือตั้งแต่มิถุนาขึ้นไปเนี่ย มันจะมีการเริ่มมีการพัฒนาอย่างเห็นได้ชัดนะ มิถุนา63 เนี่ย เข้า 10.47 เข้าจริงคือ 8.18 มากรกฎานี้ 19.11 เข้าจริงคือ 14.89 นะครับ จะเห็นความแตกต่างนะ เริ่มพัฒนาขึ้นมาแล้ว พอมาสิงหานะ สิงหาก็คือ 29.38 เข้าจริงคือ 22.99 แล้วมากันยา กันยานี้หน้าเว็บโชว์คือ 33.84 และเข้าจริงคือ 27.37 อันนี้คือกันยานะ ส่วนเดือนตุลานี่ เมื่อกี้ที่ผมเข้าไปดูยอดอ่ะ ก็คือเป็นสถิติใหม่เลยสำหรับที่ผมเคยทำมาแล้วได้มากสุดก็คือตอนเนี้ยที่ผมเห็นก็คือ 39.8 เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แหละ ประมาณ 39 เหรียญ ส่วนเข้าจริงเมื่อไหร่อันนี้เดี๋ยวผมต้องขอ มันคือต้องผ่านไปประมาณ 15 วัน ถึงจะเห็นยอดที่เข้าจริงคือเท่าไหร่ ก็คือเบื้องต้นของเดือนตุลาเนี่ยที่ผมยังไม่ได้ลงไปเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณ 39 เหรียญแหละนะ ก็คือเป็นไซส์ที่มัน สูงสุดที่ผมเคยทำได้แล้ว แล้วก็ผมไม่รู้ว่าพฤศจิกาธันวาเนี่ยครบมาปีที่2เนี่ยที่พฤศจิกาธันวาเนี่ยจะเป็นยังไงในปีที่2ที่ผมเริ่มเก็บ ผมว่ามันน่าจะเป็นขั้นบันไดที่มันมากขึ้นมากขึ้น อันนี้ก็จะมาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ดูกันนะว่า ทุกคนที่พยายามทำกันอยู่แล้วยังไม่ผ่านกฎยังไม่ทำไมเงินเข้าน้อยจังอะไรอย่างเงี้ยก็ ให้มาดูกันไว้ว่าขนาดผมอ่ะที่ไม่ค่อยได้ลงอะไรขนาดนั้นน่ะ ใช้เวลาตั้ง3ปีกับ4ปีอ่ะ ก็ยังพยายามทำมันมานะก็ด้วยใจรักอ่ะก็มันก็คือเป็นเงินที่ตอบแทนมาไอ้ส่วนนี้ก็หวังว่าทุกคนที่เข้ามาดูก็จะได้เห็นเป็นแรงบันดาลใจในการทำนะอันนี้เดี๋ยวผมจะตัดไปดูในหน้าของเมลให้ดูว่าเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูที่อีเมลเดี๋ยวขอถ่ายอีเมลให้ดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมขอสลับกล้องแป๊บนึง
นี้นะครับก็เปิดมาให้ดูกันสดๆเลยก็คือหน้า เมลอีเมลของผมนะครับที่มัน แสดงมาให้เราตรวจสอบการชำระเงินล่าสุดของคุณก็คือมันแจ้งมาเมื่อวันที่ 21 ตุลาเนี่ย ก็คือ มันบอกว่าตอนนี้ยอดเงินของเราอ่ะถึงเกณฑ์ที่ได้รับการชำระเงินแล้วก็คือได้รับเงินแล้วมันก็จะขึ้นมามีอีเมลแจ้งเตือนมาให้เราแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอยู่ในส่วนของทางหน้าที่ มันคิดตังค์ให้ดูแล้วกันโอเคไหนๆผมก็เปิดให้ดูหลังบ้านแล้วกัน จะได้เห็นกันเลยว่าผมไม่ได้นี่ก็คือตั้งแต่เนี่ยเดือนตุลาเนี่ยนะตั้งแต่วันที่1เดือนตุลาเนี่ย2020เนี่ยไล่มาถึง เนี่ย31ตุลาเนี่ยนะผมก็ไม่รู้ว่ากล้องชัดหรือเปล่าแต่บอกเลยว่าไม่มีใครให้ดูหลังบ้านขนาดนี้นะผมให้ดูเลยนะอันนี้ ที่ผมบอกไปนะผมได้วันละประมาณเหรียญกว่าเนี่ย แล้วสรุปเหรียญออกมาเนี่ยอยู่ที่ 39.14 เห็นไหมที่ผมบอกไปเนี่ยอันนี้คือสรุปออกมาจากหน้าเว็บ Essence นะ คือผมก็พยายามจะอธิบายให้ฟังก็คือ อันนี้คือยอดที่มันสรุปหน้าเว็บนะก็คือสรุปหน้าเว็บในเดือนนี้ได้เท่านี้แล้วเราจะมาดูว่ามันเข้าได้ยังไงนี่คือตรงนี้ครับ การชำระเงินตรงนี้ มันก็จะแจ้งเรามาว่า เดือนนี้เรามียอดเท่าไหร่อันนี้ของผมขึ้นศูนย์เพราะว่ายอดล่าสุดของผมเข้ามาแล้วมันก็เริ่มเก็บใหม่นะ เนี่ยแล้วก็มาดูที่ดูธุรกรรมตรงเนี้ย เข้าไปเลยปึ้งตรงเนี้ย มันก็จะขึ้นมาให้เราบอกว่าในแต่ละช่วงเนี่ย ยอดเนี่ยเห็นไหม1 -100.109.69เนี่ยอันนี้คือยอดที่เข้ามาแล้วนะ อันยอดที่เข้ามาแล้วถ้าย้อนดู แบบ นี่เลยปีที่แล้วนี่นะให้เห็นชัดๆเลย ย้อนไปปีที่แล้วผมไม่รู้ว่ากล้องชัดหรือเปล่านะแต่ผมจะไม่ ถ่ายหน้าจอเพราะผมจะถ่ายด้วยมือนี่แหละเพราะว่าขี้เกียจก็เนี่ยจะเห็นว่าตั้งแต่เดือน1กันยา1สิงหากรกฎาเนี่ย จะเห็นว่ายอดมันค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเห็นไหม นะ เห็นไหมครับ มันจะค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเนี่ย เริ่มตั้งแต่เนี่ย 13 เหรียญ 20 เหรียญ 26 เหรียญอ่ะ เข้าทีละเล็กทีละน้อยสะสมมาเรื่อยๆอ่ะ 36 เหรียญ 40 เหรียญ 59 เหรียญ แล้วก็โดดมา 80 82 เหรียญ แล้วก็มา 109 เหรียญแล้วก็ได้เงินมา อันนี้คือส่วนที่ผมเปิดหลังบ้านให้ดูเลยนะ ผมเชื่อว่าไม่มีใครมาเปิดให้ดูขนาดนี้นะ แต่ก็หวังว่าจะชอบกัน โอเค เป็นแนวทางให้ครับสำหรับวันนี้ RiD Finity ก็ <laughs> นี่ขอโชว์ตรงนี้หน่อยสำหรับวันนี้นะ RiD Finity ก็ขอลาไปก่อน หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะที่ทำ YouTube อยู่ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง RiD Finity ด้วยครับ ฝากด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ใครที่ทำ YouTube อยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับสำหรับวันนี้ RiD Finity ไปแล้วครับ สวัสดีครับ